Ale, ale, ale. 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 We've conquered all of Europe.
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็มาอยู่กับวิเคราะห์ฟุตบอลอีกแล้วนะครับ คืนนี้เราจะอยู่ที่บอลถ้วยนะครับ บอลถ้วยเยอรมันนะครับ DFB Pokal นะครับ DFB Pokal บอลถ้วยเยอรมันนะครับ คืนนี้ครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ก็ จะไป บุกของซาคุเทนนะครับซาคุเทนนะครับซาคุเทนนะครับบอลลีกล่างนะครับบอลลีกล่างนะครับ เรามาดูสถิติของทั้งคู่กันก่อนนะครับ สถิติของทั้งคู่นะครับ คู่นี้นะครับไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ ไม่เคยเจอกันมาก่อนในทุกรายการนะ ต้องขอบอกว่าไม่เคยเจอกันมาก่อนในทุกรายการ เพราะฉะนั้นคำว่าบอลแพ้ทางไม่มีการเกิดขึ้นแน่นอนครับ ไม่มีการเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ เรามาดูสถิติ ห้า นัดของซาคุเทนกันก่อนนะครับซาคุเทน ห้านัดล่าสุดนะครับซาคุเทนนะครับชนะ สามเสมอสอง ไม่แพ้ใครเลยนะครับ ไม่แพ้ใครเลยนะครับ ชนะ สามเสมอสอง แล้วก็ ใน ราคาในตลาดในราคาในตลาดนะครับ จัดเต็มทุกบินเลยนะครับ จัดเต็มทุกบินไม่เคยทำให้แฟนๆผิดหวังนะครับ ส่วนครึ่งแรกนะครับ ครึ่งแรกของซาคุเคนนะครับ ก็ ยิงบ้างกับปิบกับปลอยนะครับ ยิงบ้างกับปิบกับปลอยแต่ถือว่าน้อยนะครับ ถือว่าน้อยอยู่นะครับซาคุเทนห้านัดหลังสุดชนะสามเสมอสองไม่แพ้ใครนะครับ ราคาในตลาด กินเต็มทุกบินนะครับ กินเต็มทุกบินเลยนะครับ ส่วนครึ่งแรกนะครับ ยิงกับปิบกับปลอยนะครับ ยิงกับปิบกับปลอย ต้องบอกว่าซาคุเทนซ่าในบ้านนะครับ ดูสถิติในบ้านซาคุเทนนะครับ ไม่แพ้ใครเลยนะครับ แล้วก็ชนะมาถึงสามนัดด้วยนะครับ ชนะมาถึงสามนัดด้วยนะครับ เสมอสองนะครับ ก็เป็นเพราะว่าห้านัดล่าสุดของซาคุเทนอาจจะเล่นในบ้านก็ได้นะครับ เล่นในบ้านมาถึงห้านัด เต็มเลยนะครับห้านัดเต็ม เดี๋ยวเราจะไปดูสถิติของเลเวอร์คูเซ่นนะครับ เลเวอร์คูเซ่นนะครับ จากบุนเดสลีกานะครับ จากลีกสูงสุดของเยอรมันนะครับ เลเวอร์คูเซ่นนะครับห้านัดล่าสุดของเลเวอร์คูเซ่นนะครับ ชนะไปสามนะครับ แพ้สองครับนัดล่าสุดนะครับ ถ้าใครได้ดูนะเลเวอร์คูเซ่นนะครับเปิดบ้านเจอบาเยิร์นมิวนิกนะครับเลเวอร์คูเซ่นแทบจะปิด อะไรก็เรียกพับสนามบุกกันเลยนะครับ แต่ก็ สู้ทีมใหญ่ไม่ได้นะครับ สู้ทีมใหญ่ไม่ได้ก็โดนยิงไป สองประตูต่อสี่นะครับสองประตูต่อสี่แต่คืนนั้นเลเวอร์คูเซ่นนะครับเล่นได้ใจแฟนบอลมากเลยนะครับ เล่นได้ใจแฟนบอลมากเลยนะครับ ห้านัดล่าสุดของเลเวอร์คูเซ่นนะครับเลเวอร์คูเซ่นชนะห้า แพ้ไปสองครับแพ้ไปสองนะครับ แล้วก็ ครึ่งแรกนะครับครึ่งแรกนี้ เกมไหนไม่ยิงก็ไม่ยิงนะครับ แต่ถ้ายิงก็ขาดลอยเลยนะครับ ถ้ายิงก็ขาดลอยเลยนะครับ สูงแรกนะครับคืนนั้นเลเวอร์คูเซ่นสูงแรกก็กินเต็มไปเหมือนกันนะครับเลเวอร์คูเซ่นสูงแรกก็กินเต็มไปเหมือนกันนะครับ ก็ คืนนี้นะครับสูงแรกนี่คิดว่า ห้าสิบ ห้าสิบ เลยนะครับ มันขึ้นอยู่กับราคาด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับราคานะครับ เดี๋ยวเราไปดูดูราคากันนะครับ ไปดูราคากัน ราคาคืนนี้เปิดมาที่เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ต่อสองลูกควบสองลูกครึ่งนะครับสองลูกควบสองลูกครึ่งนี่มันเยอะมากเลยนะครับ ดูราคาน้ำน้ำราคาน้ำก็ให้ฝั่งซาคุเซ่นนะครับซาคุเซ่นเป็นเก้าสิบเจ็ดนะครับให้เลเวอร์คูเซ่นเก้าสิบสามนะครับ ก็ก็มองว่าบอลคู่นี้เลเวอร์คูเซ่นน่าจะยิงไม่ขาดนะครับ ก็เลยให้ ให้น้ำเยอะอย่างนี้นะครับให้น้ำเยอะอย่างนี้นะครับ ก็ ทีเด็ดบอลเต็งนะครับบอลเต็งก็ขออยู่ฝั่ง ซาคุเซ่นนะครับฝั่งเจ้าบ้านนะก็แล้วกันนะครับมันเยอะไปนะครับเพราะว่าซาคุเซ่นก็สร้างในบ้านเหมือนกันนะครับไม่ใช่ว่าใครก็มาชนะในบ้านของเขาได้ง่ายๆนะครับต่อให้เกม เกมเกมการครองบอลของเลเวอร์คูเซ่นจะดีกว่านะครับช่วงหลังๆเลเวอร์คูเซ่นนะครับการครองบอลจะดีกว่าการต่อบอลจะดีนะครับ แต่ซาคุเซ่นก็ไม่ใช่ของง่ายๆเหมือนกันนะครับ ส่วนสูงเต็มเกมนะสูงเต็มเกมนะครับ คู่นี้อาจจะยิงกันถึงสามลูกนะครับอาจจะยิงกันถึงสามลูกนะครับรอรอลุ้นลูกที่สี่กันนะรอลุ้นลูกที่สี่นะครับเพราะฉะนั้นสามลูกครึ่ง กับสามลูกครึ่งควบสี่นี้เล่นเล่นได้นะครับสามลูกครึ่งควบสี่อาจจะได้ครึ่งนะครับแต่สามลูกครึ่งนี้อาจจะได้เต็มนะครับ คู่นี้มีอาจอาจจะมี สามประตูถึงสี่ประตูนะครับ ก็เพราะฉะนั้น ใครที่เล่นสูงเต็มเกมนะครับขอแนะนำให้อยู่ที่สามลูกครึ่งหรือสามลูกครึ่งควบสี่นะครับได้หมดนะครับถ้าเกินกว่านั้นก็ลำบากนะครับ ส่วนทีเด็ดครึ่งแรกนะครับทีเด็ดครึ่งแรกอ่ากลายเป็นว่า เลเวอร์คูเซ่นนะครับเลเวอร์คูเซ่น หนึ่งลูกนะครับหนึ่งลูก ก็ คู่นี้นะครับ ครึ่งแรกขออยู่ฝั่งเลเวอร์คูเซ่นนะครับขออยู่ฝั่งเลเวอร์คูเซ่นว่าเลเวอร์คูเซ่นน่าจะขึ้นนำในครึ่งแรกนะครับขึ้นนำในครึ่งแรกแต่จะขาดไหมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าเลเวอร์คูเซ่นน่าจะขึ้นนำในครึ่งแรกนะครับ อยู่ที่ครึ่งควบลูกหรือหนึ่งลูกนะครับลูกครึ่งหรือลูกควบลูกครึ่งนี้ไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำ อย่างมากเต็มที่แค่หนึ่งลูกนะครับรอลุ้นลูกที่สองนะครับส่วนสูงแรกนะครับ สูงแรกเราอยู่กันที่ ลูกครึ่งหรือลูกครึ่งนะครับ สูงแรกกันอยู่ที่ลูกครึ่งนะครับหรือถ้าใครว่ามันเยอะเกินไปนะครับให้รอประมาณนาทีที่สิบหกนะครับถ้าบอลไม่ยิงนะครับ ให้กดไปเลยนะครับให้กดไปเลยเพราะว่าราคามันจะลดนะ ให้กดไปเลยเพราะว่าราคามันจะลดนะครับ ลูกครึ่งครับลูกครึ่งอยู่ได้นะครับลูกควบลูกครึ่งหรือว่าลูกครึ่งนะอยู่ได้สบายเลยนะครับสูงแรกนะครับเพราะฉะนั้นสูงแรกนะครับขอแนะนำที่อยู่อยู่ที่ลูกควบลูกครึ่งหรือลูกครึ่งนะครับ ก็ แค่นี้นะครับเพราะว่า บอลคู่นี้มันไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเนื้อหามันน้อยนะเนื้อหามันน้อยแล้วก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับใครที่สนใจนะครับเว็บที่มั่นคงปลอดภัยนะครับเชื่อถือได้มากเลยนะก็ไม่โกงไม่เกณฑ์แน่นอนนะครับกดลิงก์ด้านล่างนะครับหรือกดลิงก์ด้านล่างแล้วก็ใครที่ต้องการเข้ากลุ่ม วี ไอ พี แจกทีเด็ดบอลแบบ ไม่มีอั้นนะครับเราแจกกันทั้งวันนะครับถ้ามีบอลแข่งนะเราแจกกันทั้งวันถ้ามีบอลแข่งนะ ก็กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับ กดลิงก์ด้านล่างเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับเตือนกันทุกวันนะครับ กดกดกระดิ่งนะครับ กดติดตามและกดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าทันทีที่คลิปมันอัปโหลดขึ้นไปบน YouTube นะครับ มันจะเด้งในโทรศัพท์มือถือเราจะได้เปิดขึ้นมาดูนะครับ ดูเป็นแนวทางนะครับ คืนนี้เราจะตามหรือเราจะสวนให้ดูเป็นแนวทางนะครับ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้นะพอแค่นี้นะครับ คืนนี้ขออยู่ฝั่งซาบูเคนนะครับซาบูเคน รองนะครับ ขอเป็นบอลรองนะครับคืนนี้ก็ขอบคุณครับ